สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่กำนันสิพามาทอดกฐินนะคะ มาเอาบุญนำกันเนาะค่ะ มาทอดกฐินค่ะ เป็นกฐินที่พิเศษจักหน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ภายในงานเนาะค่ะ ภายในงานบุญกฐินวัดนาร่องดู่นะคะ นี่ก็ชมขบวนบายศรีนะคะ อันนี้ขบวนบายศรีที่พิเศษก็คือพี่น้องเฮา ที่พิเศษก็คือแม่กำนันสิเว้าสู่ฟัง มีการนี่ค่ะ มีการย้อมผ้ากฐินสามัคคีนะคะ ย้อมผ้าด้วยค่ะ ย้อมผ้ารีดผ้านะคะ อันนี้มาเบิงเพิ่นเตรียมแนวย้อมไว้คือน้ำเปล่าเนาะค่ะ กะละมังนี้เป็นน้ำเปล่าเนาะค่ะ มีถุงมือเนาะค่ะ อุปกรณ์ที่เตรียมเนาะค่ะ มีถุงมือ อันนี้ก็คือสีเนาะค่ะ สีที่สิย้อมผ้าเนาะ ผ้ากฐินทั้งหมดเลยเนาะค่ะเนาะ มีเตรียมไว้สามกะละมังนำกันเนาะค่ะเนาะ อันหอมหอมพี่น้อง หอมหอมเนาะ แล้วเฮาก็เตรียมผ้าขาวเนาะค่ะ ผ้ากฐินที่เป็นสีขาวผ้าดิบแบบนี้ เอามาซักน้ำก่อน เอามาซักน้ำเปล่าก่อนค่ะพี่น้อง เอามายองใส่น้ำเก่าพื้อๆออก คือคลี่ออกนะคะ คลี่ออก คลี่ออก นี่ปั้นให้หมาดๆเนาะพี่น้อง ปั้นให้หมาดๆ นี่ปั้นให้หมาดเลย แล้วก็เอามาใส่ในกะละมังสีที่เฮาสิย้อมเนาะ กะละมังสีที่เฮาสิย้อมหอมค่ะ อันน้ำฮ้อนจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ซอยกันย้อม ซอยกันยอง ซอยกันขยี้ ขยี้ ขยี้นะคะ ขยี้ค่ะ ขยี้ให้สีผ้าเข้ากันนะคะ ให้ผ้าย้อมสีเนาะ ให้สีเพิ่นเข้าวันต่อไป <laughs> ขยี้ยองยองยองซอยกันเนาะค่ะ ผู้นั้นผู้นี้ซอยกันได้มาย้อมได้มาทำบุญนำกันทุกคนเด้อค่ะ ย้อมผ้ากฐินแม่กำนันก็หากะสิเห็นนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่งได้ทำ เพิ่งได้ร่วมทำย้อมผ้ากฐินเป็นครั้งแรกในชีวิตแม่กำนันเลยทีเดียวเนาะ เห็นกิจกรรมเพิ่นก็อดบ่ได้ที่สิเอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ เอามาสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือกะวิธีย้อมผ้าเนาะ นี่ย้อมหลายๆกะละมังเด้ เพราะว่าผ้ากฐินก็มีหลายชิ้นเนาะ นี่แม่กำนันมีโอกาสได้ย้อมนำเพิ่นเนาะค่ะ ได้ทำบุญนำเพิ่นคือการย้อมผ้ากฐินนะคะ ซอยๆกันหลายๆคนเด้อพี่น้อง ซอยๆกันตัวยองยองผ้าเนาะ ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ เอาบุญนำกันค่ะ เอาบุญนำกัน อันนี้คือย้อมผ้ากฐิน อันแม่กำนันเสียดายอย่างหนึ่งบ่ได้เห็นวัสดุการย้อมเพิ่น ย้อมแล้วๆ เฮาก็มาสลัดสลัดสลัดซอยกันค่ะ เพื่อสิให้ผ้าเพิ่นหมาดๆเนาะ สลัดสลัดสลัดเพื่อที่สิเอาไปรีดเนาะค่ะ พี่น้องเฮา สลัดให้เพิ่นหมาดๆซะก่อนนี่ ซอยกันสามัคคีเนาะค่ะ แล้วก็เอามารีดค่ะ พี่น้องเฮา เอามารีดแบบนี้ รีดให้แห้งคามือเลยเด้อค่ะ รีดให้แห้งคามือเลย รีดให้แห้งเลยค่ะ รีด ผู้นั้นก็รีด ผู้นี้ก็รีด เอาบุญนำกันเนาะค่ะ เตารีดหลายๆเตาเนาะ รีดแล้วเพิ่นก็มาพับค่ะ พี่น้องเฮา เอามาพับสวยงาม เป็นผ้ากฐินที่เฮาย้อมหว่างหนึ่งหั่นค่ะ นี่เป็นผ้า เฮาก็สิเอาไปแห่เนาะค่ะ นี่เพิ่นพับอย่างสวยงามเนาะ พับเข้ากันแบบนี้เนาะค่ะ พับเข้ากันแบบนี้ สวยงามแล้วค่ะ พับ รีดแล้วแห้งแล้วเนาะค่ะ พับแล้วเนาะ นี่สวยงามเลย พับอย่างสวยงามนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้ว นี่เฮาก็สิเอานำไปแห่ค่ะ ไปแห่ นี่สำหรับคลิปที่แห่กฐิน เดี๋ยวแม่กำนันสิเอามาให้ชมอีกคลิปหนึ่งเนาะ มันยาวไปเนาะค่ะพี่น้องเฮา คลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเนาะค่ะ สาธุเอาบุญนำกัน เอาวิธีย้อมผ้ากฐินมาสู่เบิ่ง